เราลองมาดูที่คำนี้นะลูกคำว่า nose นะคะ N O S nose จำได้นะคะ This is my nose. My nose can smell. จมูกของฉันสามารถดมกลิ่นได้นะลูก smell นะคะ My nose cannot walk. แต่จมูกของฉันไม่สามารถเดินได้ คราวนี้เรามาทวนคำว่า can กันสักนิดนะคะลูกนะ K A N can. I can walk. I can run. I can sleep. ถ้าหนูพูดอย่างนี้แสดงว่าหนูทำได้ถูกไหมลูก แต่ถ้าหนูทำไม่ได้เพิ่มคำว่า not not n o t not จำได้นะคะ ก็จะเป็นคำว่า cannot แต่อย่างที่เชอร์บอกไปตอนแรกจำได้ไหมคะว่ามันสามารถทำให้มัน short ได้ลูก short, you make it short ด้วยการเปลี่ยนคำว่า can not ที่เราพูดกันยาวๆนะลูกนะ เป็นคำว่า can't can't ไปดูค่ะ This is my ear. นี่คือหูของน้องนะคะ My ear can hear. หูของน้องสามารถได้ยิน My ear can't run. My ear can't run หมายถึงแต่หูน้องไม่สามารถที่จะวิ่งได้ เห็นไหมลูกคำว่า cannot นะคะ มีความหมายเดียวกันกับคำว่า can't เลย เรามาออกเสียงคำว่าไม่สามารถจากคำว่า cannot ให้ฟังอีกครั้งนะลูกนะ Can't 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 ลองพูดสิคะลูก เก่งมากๆ Good job, I love you นะคะลูก เดี๋ยวเรามาดูกันอีกอันเดียวนะ เพื่อสร้างความเข้าใจให้มากขึ้นนะคะ This is my finger. Finger ที่แปลว่านิ้วมือนะลูก My finger can point. นิ้วฉันชี้ไปที่ไหนก็ได้ My finger cannot eat. แต่ว่านิ้วของฉันกินไม่ได้ โอเคนะลูก เข้าใจมากขึ้นไหมคะ คิดถึงทุกคนเลยนะลูกนะ เดี๋ยวเชอจะมาหาบ่อยๆนะคะ อย่าลืมฝึกฝนตามเชอเดี๋ยวเชอจะให้งาน เขียนลงไป You write on your notebook, okay? You write on your notebook. ให้น้องเขียนลงไปในสมุดของน้อง เชอรองานน้องอยู่นะคะ คิดถึงทุกคนส่งงานมาให้เชอดูด้วยนะลูกนะ Goodbye, see you, see you, see you.